สำหรับวันนี้ช่องฟ้าใส Channel ก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถเข้ามาติดตามและถูกใจได้นะครับ เพียงแค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติมเข้ามาในใต้คลิปนะครับ และก็กดตรงลิงก์เลยนะ เพียงแค่นี้ก็สามารถพูดคุยสอบถามกับเพจฟ้าใส Channel ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และก็วันนี้เรามาพบกับเกม Path of Titans และผมจะมาเล่นนกตัว mod นะครับ ที่มีชื่อว่า Moracuile นะครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็มาเล่นในเซิร์ฟออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเป็นคลิปของการผจญภัยของมันนั่นเองอะ ตอนนี้ผมยังเป็นจูวี่นะ เดี๋ยวเรามาดูที่ skin ดีกว่า มาดูว่าจะใส่ skin ไหนอะ ตัวนี้ก็สวยนะ เอาจริงๆอะ ตัวนี้สีทอง สำหรับใครที่ชอบ ผมว่าผมจะใส่ตัวนี้ดีกว่า เพราะตัวนี้ดูสวยดีอะสีเด่นดี พวกนี้ก็ไม่เท่าไหร่อะโอเค งั้นมาปลด skin นี้เลย ปลดให้หมดนะครับ ช่องพวกนี้ โอเค เดี๋ยวผมแต่งสีเล็กน้อย มาดูว่าการแต่งสีโทนสีของมันจะมีอะไรบ้าง จะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟออราเนีย3นะสำหรับใครที่สงสัยว่าผมเล่นในเซิร์ฟไหนที่ทำคลิปอยู่ประจำอ่ะ ก็คือออราเนีย3นะครับ เป็นเซิร์ฟที่โตเร็ว และก็มีกฎกติกาก็คือ ห้ามฆ่ากันบนเว ถ้าใครฆ่ากันบนเวเนี่ยก็สามารถรายงานแอดมินได้เลย เฮ้ย สีนี้ ผมใส่สีฟ้าดีกว่า สีแดงก็สวยนะ แต่ว่าผมใส่สีฟ้าแล้วก็ตาสีแดงดีกว่า ส่วน skill นะครับ ตัวนี้ปลดได้ เป็นขากลับ และก็ skill ขาเนี่ยก็สามารถปลดได้ โอเค ใส่ไปเลย มาดูว่าการโจมตีของมันจะเป็นยังไงบ้าง รู้แค่ว่ามันติด bleed นะครับ ทั้งขาทั้งขากลับมา มีแค่กัดนะครับ ที่ไม่ติด bleed เอ๊ะ อ๋อ เวลา ยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็เดินนะครับ จะสามารถเตะได้ ส่วนขากลับเนี่ยก็จะสามารถใช้ตอนบินได้นะครับ มาดูดิ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นการบินแล้วก็ฉบไปข้างหน้า เหมือนนกอินทรีอ่ะ คล้ายกับอาเจนในเกมอาร์คมากเลย อาจจะมีกระตุกเล็กน้อยบ้างนะครับ เพราะว่า คือตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่เนี่ยก็คือเขาเพิ่มหญ้าเข้ามาเยอะมาก เล่นในกรวาเนี่ยก็คือเล่นลำบากมากเลย มาดูว่าจะสามารถยืนอยู่บนกิ่งไม้ได้เหมือนทาราสไหม เดี๋ยวผมลองดู มันจะสามารถยืนได้ไหม ไม่ได้อะ ไม่น่าได้ หรือว่าได้อยู่แต่ว่าผมเหยียบไม่ถูก โอเค เดี๋ยวมาพักสแตมก่อนนะ ที่ผมเรียกสแตมก็คือ stamina นะครับ แต่ว่าเรียกแบบชื่อย่อ เรียกว่าสแตมก็ได้ แต่ใครจะเรียกแบบเท่าที่ถนัดก็ได้นะครับ หรือใครจะเรียก stamina ก็ได้ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ Whistling Column นะครับ เป็นพื้นที่ เดี๋ยวนี้มันมาเป็นจุดเกิดของตัวเด็กด้วยอ่ะ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นไททันพาร์ค และก็จะเป็นที่ทะเลสาบบิ๊กควิน ตรงนี้มีน้ำให้ดื่มด้วยนะ เป็นน้ำจืด ตรงคอลัมน์นะครับ คอลัมน์จะเป็นน้ำจืดเยอะมาก สำหรับมือใหม่ที่หาน้ำกินไม่เจอ ก็สามารถมากินที่คอลัมน์ได้ คอลัมน์และก็แกนเพนและก็ไททันนะครับ กรีนฮิลและก็บิ๊กควิน และก็ป่าหนาทึบของฮันเตอร์ที่สามารถกินน้ำจืดได้ ที่มีน้ำจืด โอเค ข้างหน้าเรามีเมกาลาเนียตัวหนึ่งนะ น่าจะเป็นอดัล ส่วนตัวเรายังเป็นจูวี่อยู่เลย เดี๋ยวผมจะลองไปไล่จิกมันดู ไม่สิ กะจะไล่ข่วนแหละ เอาให้ติด bleed ไปเลย มาลองว่า bleed มันจะแรงแค่ไหน เอาจริงเราก็ไม่สามารถเห็นได้นะ ว่า bleed แรงแค่ไหนถ้าไม่ใช่พวกเรา เฮ้ย มันลงน้ำ ผมไม่รู้นะว่ามันนกตัวนี้มันลงน้ำได้ไหม แต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรายังเป็นจูวี่ แต่เมกาลาเนียเนี่ยมันตัวใหญ่นะ น่าจะประมาณ adult หรือไม่ก็ sub adult ได้อะเพราะว่าสี skin ออกหมดละ มันดำน้ำอะ มันไม่ให้ข่วนเลย เดี๋ยวมาพัก stamina ก่อน โอเค ถ้ามันวิ่งขึ้นมามันก็ไม่น่าจะวิ่งทันนะ เพราะว่าเราอยู่บนหิน อย่าประมาท คือเอาจริงนะ เวลาสู้เนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาดเลย ผมแนะนำนะ อย่าไปนั่งใกล้ๆศัตรู ไม่งั้นจะตายอ่ะ โอเค ข่วนไปเลย ไม่โดนอีก มันไม่ยอมขึ้นมาสู้อ่ะ เดี๋ยวผมไปดีกว่า ถ้างั้น เสียเวลา ตอนนี้สี skin ของเราก็เริ่มจะออกแล้วนะ แต่เอาจริงเรายังเป็นจูวี่อยู่เลย ยังไม่ได้เป็นวัยรุ่น แต่ตัวเราใหญ่มาก ทุกคนดูดิ ขนาดตัวนี้โคตรใหญ่เลย ทุกคนเคยดูหนังเรื่องปักษาวายุไหม คล้ายมากเลยนะ สำหรับคนยุค 90 เนี่ยน่าจะได้ดูกันหมดทุกคนแล้วแหละ แต่ว่ายุค 2000 เนี่ยก็ ยังไม่ ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังที่คนไทยสร้างขึ้น และก็เป็นหนังเรื่องสนุกมาก เกี่ยวกับพญาครุฑ โอเค เดี๋ยวพักสแตมก่อน เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ยังโกกนะครับ และหลังจากนั้นผมก็จะไปที่แกรนเพนและก็อิมแพคเลย ไปที่ที่มีตัวเยอะๆ ยังไงเราก็มีปีกบิน มีปีกบินจะไปไหนก็ได้อะ ใช่ไหมทุกคน <laughs> ตอนนี้เราออกจาก Whistling Column แล้วนะ ต่อไปก็คือ Darkwood ไป Darkwood แล้วก็ยังโกกต่อเลย และก็นะครับสำหรับคนที่ถามมาบ่อยนะ ว่าถ้าผมเล่นเป็นแบบว่าเล่นหลักๆ คือแบบไม่ค่อยทำคลิปเนี่ยก็คือผมจะเล่นในเซิร์ฟหลัก เป็นโซนของเอเชียนะครับ และก็เล่นใน map ก่อนวานี่แหละ โอเคครับ และก็เมื่อครู่นี้ก็คือมีแจ้งเตือนเข้าอ่ะ คือผมลืมปิดแจ้งเตือนนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมก็เลยตัดคลิปออกอ่ะ ก็เลยตัดยาวเลย เพราะว่าไปที่ยังโกไม่เจอตัว แต่มาที่นี่เจอนะ ก็คือเป็นนกด้วยกันนะ เจอมี2ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังอ่ะ เป็นวัยที่ยังเด็กกว่าผมแค่นิดเดียวอะ ตัวข้างหลังไปไหนเราไม่รู้ สงสัยลงพัก stamina หรือเปล่า คือที่ยังโกไม่มีตัวเลย ผมก็เลยตัดมาที่แกรนเพนเลย ที่นี่ไม่มีตัวก็คงไม่ใช่แล้วมั้งเพราะว่าเป็นจุดรวมตัวของเซิร์ฟ mod นะครับ สำหรับคนที่เล่น mod เนี่ยก็คือใครอยากมาเจอตัวเยอะๆก็มาที่ Grand Plains เลยหรือไม่ก็ Impact รับรองเจอแน่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่น mod เนี่ยจะมารวมตัวกันที่ Grand Plains หมดเลย เดี๋ยวลงพัก stamina ก่อน และก็พูดเรื่องในเซิร์ฟหลักต่อนะครับก็คือ เซิร์ฟหลักเนี่ยเวลาผมเล่นผมจะเล่นบ่อยเลยแหละ เล่นประจำเลยเล่นเยอะกว่าเซิร์ฟ mod อีก คือ สำหรับคนไทยเนี่ยถ้าใครอยากจะเจอผมเนี่ยถ้าอยากจะแบบว่ามาจอยมาตี้ด้วยกัน ในเซิร์ฟหลักนะ map กอนวา ก็มาที่ยังโกครับ ยังโกก็คือ map ซ้ายล่างอะ ที่มี waystone อะ ผมจะใส่อยู่ที่นี่ตลอดเลย โอเคเดี๋ยวเราบินตามหาผู้เล่นดีกว่า ตรงนั้นมีนกน่าจะเป็นตัวที่ตามหลังผมมาหรือเปล่า เอ๊ะทำไมมันเงียบๆอะ คนในเซิร์ฟก็มีอยู่นะมีประมาณ70คนได้อยู่ แต่ทำไมไม่เจอตัวที่ Grand Plains เลยเนี่ย ตอนนี้ตัวผมก็เป็นวัยรุ่นนะครับผมลืมบอกนะ สีตัวผมก็เริ่มออกมาเยอะแล้ว เริ่มเห็นสีฟ้าแล้ว ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวนะครับเมื่อกี้เหมือนมีเสียงตัวอื่นอยู่ด้วย เดี๋ยวมาดูว่าตัวอะไร stamina เราเต็มแล้ว โอ้ยโอ้ยกระตุก เป็นทีเล็กตัว mod นะครับที่เข้ามาใหม่นะ ล่าตัวอะไรไม่รู้ และก็มีไดโนสุคัสด้วยเดี๋ยวขวนทีเล็กดู ไม่โดนเหรอ เดี๋ยวเราลองมาล่าทีเล็กดีกว่าตัวเราใหญ่มากเลยดูดิ นี่ไงขวนโดน ขนาดเป็นวัยรุ่นเรายังตัวใหญ่กว่าทีเล็ก mod เลย เดี๋ยวใหม่อะ โดนไหม ไม่โดนเหรออุ๊ยอุ๊ยตกพื้น <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ทีเล็กแรงกัดมันเยอะเกินเราจะประมาทไม่ได้อะ ข่วนไปอีกไม่โดนเหรอ ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวเรามันบางหรือว่าถึกแค่ไหนอะ แต่ที่รู้ๆเนี่ยก็คือนกที่มา2ตัวเนี่ยก็คือตัวบางทั้งหมดเลย เดี๋ยวลงตรงนี้ เฮ้ยไม่โดน โอ้ตัวใหญ่เกิน stamina หมดด้วยมีเทอรี่อยู่ใกล้ๆด้วย หวังว่าเทอรี่จะไม่สนใจนะ โอ้ยบินไม่ขึ้น stamina หมด แค่กระโดดเนี่ย stamina ก็หมดแล้วนะ ดีที่ทีเล็กตัวนั้นไม่ตามมา เดินช้ามากเลย เดี๋ยวมาเก็บ stamina ตรงนี้ก่อน เฮ้ย ทำไมนกตัวนั้นมันบินเร็วจัง ใช้วิธีดิ่งขึ้น เอ้ย พุ่งขึ้นฟ้า แล้วก็ดิ่งตัวลงมาหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บ stamina อีกสักนิดนะ เอ๊ะ อยู่เฉยๆมันก็ แบบอารมณ์แบบคล้ายนกของจริงอะ หันไปจิกนู่นจิกนี่ เทอรี่หายไปแล้ว สงสัยล็อกออกนะครับ เมื่อกี้เราเจอในพุ่มข้างหลังเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาลองล่าทีเล็กอีกที มันนั่งนะตอนนี้ มา ขอข่วนหน้าสักหน่อย เอ้า โดน เต็มหน้าเลย ไม่รู้ว่าบลีดเราแรงแค่ไหนอะ แต่ว่าข่วนโดนนะ ถ้าข่วนเรื่อยๆก็น่าจะล่าได้อยู่ โดนอีก แต่ทีเล็กกัดเราไม่โดนนะ เอา ข่วนเข้าไปอีก น่าจะโกงพอตัวเลย นกตัวนี้ แต่ที่ไม่โกงเนี่ยก็คือ stamina น้อยมากเนี่ย เฮ้ย เหยียบไม่โดนอีกละ เดี๋ยวไปหินข้างหน้าดีกว่า จะลงพื้นไม่ได้อะ ถ้าลงพื้นใกล้ทีเล็กขนาดนี้มันวิ่งใส่แน่นอน และเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย ไม่น่าสู้ได้ ตามมาไหม โอเค ไม่ตาม เดี๋ยวเราไปตามจิกมันอีกที stamina เนี่ยก็ถือว่าขึ้นเร็วอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไปต่อ โอ้ มันเสียจังหวะตอนกระโดดขึ้นนี่แหละ stamina ลดอย่างเยอะเลย ดูว่ามันนั่งไหม อ้าว ไม่นั่งนะ เลือดยังไหลอยู่เลย ถ้างั้นก็เข้าทางเรา มา เข้าไปข่วนเต็มๆ อุ้ย ล่วงพื้น โอ้ เสีย stamina เยอะเลย เดี๋ยว ขอมาพัก stamina ก่อนนะ ตรงนี้มันจะมาไหม ไม่มา นั่งซะเลย ตอนนั่งเนี่ยลุกเร็วอยู่นะ แต่ว่าตอนนอนเนี่ยลุกโคตรช้า อุ๊ย ตรงนั้น มีนกตัวใหญ่ด้วย กำลังพยายามมาข่วนอยู่ไทยแล้วนะ โอเค เราอย่าเพิ่งไปสนใจทางนั้น เอาทีเล็กให้ได้ก่อน เอา ข่วนหน้าเข้าไปโดน มันกัดเราไม่โดนนะ แต่เราข่วนมันโดนอะ เอาอีก ข่วนโดน ให้เลือดมันไหลจนตายเลย ข่วนเข้าไปอีก ไม่โดน เดี๋ยว stamina หมดแล้ว ไปพัก stamina ก่อน ไปพักบนหินดีกว่า เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ขึ้นหินให้อะ อุ๊ย อุ๊ย อยู่ไทย อยู่ไทย โอ๊ย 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 กัดแรง กัดแรง โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้นะ ไม่ไหวแล้ว เรียบร้อย อยู่ไทยขนาดตัวมันเล็กอะ่ะ มันยังกัดผมเข้าแบบว่าอย่างเยอะ แสดงว่าตัวเรายังบาง นกตัวนี้น่าจะบางนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรมากนะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ฟาร์มให้ดูจนโต แต่ว่าดูเท่านี้ก็น่าจะรู้นะครับว่ามันบางอยู่ โอเค ถ้างั้นผมขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ